ความสุขที่หาซื้อได้ในราคา 1 บาท พามารู้จักทีเด็ดหมื่นไวย ขวัญใจเด็กๆ และคนในชุมชน ร้านขนมโตเกียว โตเกียวแผ่นบางกรอบ หอมกลิ่นแป้งสด ไส้ครีมเนียนนุ่ม ทุกชิ้นทำด้วยมือและหัวใจของคนทำรุ่นเก่า กินแล้วเหมือนได้ย้อนกลับไปสมัยโรงเรียนเลิกตอนเย็น ทั้งราคาน่ารัก ทั้งรสชาติที่ทรงพลัง บาทเดียวแต่อร่อยเกินราคา ความหวานที่ไม่แพง คือรางวัลจากแรงที่ตั้งใจ ในยุคที่ 1 บาทแทบจะซื้ออะไรไม่ได้ แต่ที่หมื่นไวย 1 บาทยังซื้อรอยยิ้มได้ เพราะลุงโตเกียวไม่ได้ขายแค่ขนม แต่ขายความสุขให้เด็กๆ ด้วยหัวใจ เงิน 1 บาทอาจเล็ก แต่รอยยิ้มเด็กใหญ่เสมอ ใครผ่านไปผ่านมา มาแวะอุดหนุนคุณลุงได้ พิกัด เสาร์อาทิตย์ในวัดหมื่นไวย เศรษฐกิจแย่แค่ไหน บาทเดียวก็ยังได้ขนมจากลุงผู้เข้าใจหัวใจชุมชน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ